เป็นศิลปินก็ต้องมีศิลปะการรำครับท่านผู้ชมที่เคารพ ชมบทบาท จากพระเอกสอนรามรุ่งท่าเรือหรือสอนรามเอกราช หลานชายของคุณตาจะเป็นน้อยรุ่งท่าเรือ หลานชายของพระเอกมนตรีน้อยเอกราช ทายาทของพระเอกมนรักนางเอกดวงแก้วครับท่านผู้ชมที่เคารพ
สง่างามมากพระเจ้าค่ะ หากใครส่งเสียงรบกวน ไม่งั้นจะโดนประหารชีวิต
สำหรับปีหน้าครับคืนวันที่สิบเจ็ดมีนาครับตรงนี้ พบกับทีมงานสอนรามและเพชรนะครับคุณเกษมครับเป็นผู้ติดต่อไว้แล้ว ก็ขอกราบขอบคุณ
นอนได้เลยพระเจ้าค่ะ หลับไม่สบายก็หม่อมฉันออกคำสั่งมาแล้วไม่มีใครกล้าแน่นอนพระเจ้าค่ะ ได้แล้ว
ในขณะที่พระองค์กำลังทรงพระบรม อยู่ภายในตำหนักก็มีเสียงหนึ่งครับดังแว่วเข้ามาณสถานที่นี้เขาเป็นใครครับ
อำนาจแห่งความคิดถึง
เสียงเหมือนนางเอกลิเกของคณะสอนราม
ตรึงให้หวนคะนึงรำหา แม้ เพียงวันเดียวไม่ได้เห็นหน้า พาร้อยรนเฝ้ากังวล หัวใจ
ไอ้หมื่นสงสัยว่าออกไปข้างนอกเป็นใครครับ
คนหน้ามันร้อง
ฉันไม่ทราบเหมือนกันพระเจ้าค่ะ
ถึง ไปบอกให้มันหยุดร้องนี่เลย
ได้เลย
ไป ใจ ห่วงหา นับวันตั้งตา
เอ๊ะหยุดร้องอย่างนี้เลย หยุดร้อง หยุดร้องอย่างนี้ อย่ามาทำต่อล้อต่อเถียงอีกองค์กษัตริย์เพชรกันนอน มันได้ยินที่เราประกาศเรื่องไงจะเกิดใครขัดขืนคำสั่งแล้วก็ มีโทษถึงประหารชีวิตรู้แล้วจำไว้ด้วย ร้องไง อย่าร้องใหม่นะจ๊ะ ชอบ
อะไรชอบอะไร
ฮะ
บอกให้มันหยุดร้องมันชอบอะไรฮะ
ของฉันบอกว่าไม่ชอบ
หยุดหรือยัง
มันหยุดแล้วพระเจ้าค่ะ
หยุดแล้วก็ดี
เงียบไป
เรื่องสิ่งเพชรจะได้บรรทมต่อ
พระเจ้าค่ะนอนแล้ว นอนเลยเดี๋ยวก็บอกจะเป็นยามให้
พูดแล้วไม่รู้ฟัง
ยามฉันดีอย่างนี้
น่าโมโห
ที่เธอต้องเข้ามาทักเพราะฉันน่ารักชิมิชิมิและที่เข้ามาใกล้ๆเธอคิดอะไรชิมิชิมิ
โอ้โห อ่าไอ้หมื่นชอบมากเพลงนี้
มันนั่งละลาด้วยใจฉันแทบละลายดูดีดูดี
โอ้โห เฮ้ย
ชีนี้ชีนี้ซะด้วย
มันขาดนะคะมันขาดนะคะงุ้งงิงงุ้งงิงงุ้งงิงทำเป็นมาแวมาเวียแต่เพียงมันนั่ง
ไอ้
ตาคงใจเรื่องไรคะเรื่องอะไร
ไอ้บอกให้มันหยุดนี่เลย
ฉันบอกไปแล้วนะ
ฉันลองบอก
อย่าบอกว่ามันหยุดได้เลย
ว่า ชอบใจ
อย่าชีนี้ชีนี้อยู่เลย
ไม่ได้ จะเก็บไปพิจารณา ทำเป็นถามนักกีฬาอยากได้มาถ่ายชิมิชิมิ
ไอ้ เงียบเดี๋ยวนี้ เงียบ
พูดไปในภาษา
โอ้โหเอาอีกแล้วเอาอีกแล้วเอาอีกแล้ว เงียบเลยจังแบง อะไรวะ ออกคำสั่งไปเมื่อกี้เนี่ยเอาอีกแล้วเหรอ ไม่กลัวตายไง อะโธ่ อะไรเนี่ย บอกไปรู้เรื่องเงียบไปเลยเอาตัวติดแม่จะนอน ขออีกสามเพลงนะ
ขออะไรมึง
ของฉันขอร้องให้มันหยุดร้องสักที เพราะองค์กษัตริย์ติดเพชรจะนอนเมื่อกี้นี้พอบอกฉันบอกว่าพระองค์จะนอนนะโอ้โห พอเอ่ยชื่อพระองค์นั้นเนี่ยกำลังร้องเพลงฝนตกตกนี่แม่งวิ่งกับฝุ่นตลบเลย
ฝนตกมีฝุ่นเนี่ย
มันมันตกที่อ่างทองแต่มันไปวิ่งที่ยา
แล้วไป มันหยุดแล้วก็ดี
หยุดร้อง
บอกด้วยเราสิ่งที่ตะวันทองเข้าใจไหม
พระเจ้า
ย้ายมีครั้งต่อไปเด็ดขาด
ได้เลย
จะมีแฟนทั้งทีทำไมมันมีทุกข์อันนั่งนั่งลุกลุกนี่ก็คิดถึง
นอนเถอะ
เพื่อยาการอีกคนหนึ่ง
บางทีละ
อยากจะลองดีกูสิ
ฟังยันตีหนึ่งฟังเรียก ตลอดเวลา ไปพอไกลกันสักวันดวงใจก็พันเพอปะปั๊มปั๊มปะปั๊มคอยแต่เลี้ยวหา เธออยู่ที่ไหนอยากเจอหน้านึกว่าเธอมาหาฉันทุกที ตอนนี้เธออยู่ที่ไหนอยู่ไหนอยู่ไหน อยู่ไหนนี่
อยู่ที่โรงลิเก
ตอนนี้เธอทำอะไร กับใครกับใครที่ไหนนี่
กำลังจีบใครก็รีบกลับสิอย่าลืมว่ามีฉันใน สัญญา ทำไมลืมได้ไงถึงไม่เคยมา
โอ้ แดนเซอร์รุ่นนั้นเลยครับพี่น้อง
เฉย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 ไม่เคยมาหา เธออยู่ที่ไหน
ไอ้
อยู่นี่
ถึงแล้วครับ
นึกว่าเธอมาหาฉันทุก
หยุดร้อยองค์กษัตริย์เพชรจะนอน
ที
ทำไม ทำไมเจ้ายังไม่หยุด ฮะ อะไร อะไรยังอย่ามาอย่ามาล้อเล่นกับเรานะ
โอ้โห อันนี้มันโอ้โห จะมีแฟนทุกทีทำไมมันมีทุกข์อันดังหนังลึกๆมีแต่คิดถึง
เจ้าเลย
บางทีหลับยังฝันยันตีหนึ่งฝันโอ้โหซึ้งซึ้งตลอด พอไกลกันสักวันดวงใจก็พันเพอปังปังปะปาคอยแต่เลี้ยวหา
อะไร รถมันกัด
เอาละ
เธออยู่ที่ไหนอยากเจอหน้านึกว่าเธอมาหาฉันทุกที
ทำหน้าตาแปลกๆเอาไปนี่เลย
ตอนนี้เธออยู่ที่ อยู่ไหน
โอ้โห
อยู่ไหน
อย่าแหยง
ตอนนี้เธอทำอะไร กับใครกับใคร ที่ไหน กำลังจีบใคร ก็รีบกลับสิ อย่าลืมว่ามีฉันใน
ไอ้หนุ่มกำลังสนุกสนานนะครับ
โชว์แผ่นหลังด้วย
ที่ไหนถึงไม่ค่อยมาเลย
มั่นใจเสียเหลือเกิน
เฉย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 
พระองค์จะทำใจได้หรือ
ไม่เคยมา
จริงหรือไม่
ไม่ครับ เออไม่ชอบ
เธออยู่ที่ไหนอยากเจอหน้านึก
เออเอ้ยบอกว่าไม่ชอบว่าเออ
ที่
โอ้ย
เฮ้ย โป๊ะ เออ
จริงหรือไม่
ไม่หยุดเธอจะตามฉันเหรอ
อ๋อ ได้ไม่หยุดใช่ไหมอีบ้าไป
ไม่โป๊ะนี่ครับไม่หยุด
เป็นไงมึง ต้องตบที่ปากจู
โอ้ย
เจ็บนะสิ
จ้างก็ไม่ เจ็บ จะทำยังไงดีนะ ความรักเชื่อมา
เอาแล้ว
จะทำยังไงดีนะ
ไม่หยุดร้อง
ให้เธอรู้ว่าฉันชอบ จะทำยังไงให้รู้ความในโดยไม่ต้องตอบ ว่ารักว่าชอบ
น่ารำคาญ
มากนะนี่ฉันจะทำยังไง
ออกไปนี่เลย
จะทำยังไงกันดี ให้มีเพียงฉันและเธอ จะทำยังไงดีนะ ให้เธอเข้ามาใกล้
โอ้ เสียงเพลงของดวงเก้าเล้าใจสอนรามครับ
ทำยังไงดีนะ
เฮ้
จ้องตาแล้วทราบความใน
หยุดเรื่องนี้เลย
จะทำยังไง
จะหยุดหรือไม่หยุด
ให้เธอเข้าใจ
ได้
ฉันน
ไม่หยุดใช่ไหมไม่หยุดจะได้เต้นต่อ
เอาเลยครับโอ้โห เฮ้ยสอนรามเกิดอะไรขึ้นเลยครับตอนนี้เออ
สิง
โอ้โห
เปิดทาง
ไอ้ปืนยั่วแล้วไอ้ปืน
นี่เจ้าทำอะไรนะ
ว่า ก็เห็น เมียเธอเดินไป แต่ชาย ตีลูกตาซึมมายังคายที่ทาง น่ารำคาญ ทำยังไงดีนะ ให้เธอตอบรักฉัน
ตัวอะไรเนี่ยโอ้ไป
ดีนะ ให้เธอร้องชายคาบ้าน จนนาทีสุดท้ายยอมอายยอมให้
นี่ก็ยาวไปเยอะไป
แต่การต้องรักขาน
มาแล้ว
อยากแต่งงาน
ไอ้บ้า
มา
ไม่อยู่เรื่องไม่อยู่
ไม่เหยียบทำไมล่ะ
อ๋อ
แหม
ไม่อยู่ใช่ไหมได้ถ้าอย่างนั้นก็รับไปก็แล้วกัน
โอ้โห เอาแล้ว
เป็นไง
ลุงพงษ์
เจ็บไปดิโอ้ยอีดำ